มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา มื้อสุดท้ายแห่งการพรรษา วันมหาปวารณาเพิ่นเอิ้น พระสงฆ์ปวารณาต่อกัน ที่จำพรรษานำกัน ปวารณาหมายถึงว่าย่อม ย่อมโต เฮา สังคัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุตเตนวา ปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทยปัสสันโตปฏิกริสามิ แปลว่า คำที่ แจ้งต่อสงฆ์ ว่าได้เห็นก็ดีดิเทนวาได้เห็นก็ดีสุตเตนวาได้ยินก็ดี ปริสังปริสังกายวาหรือได้รู้ ด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ว่าผู้ข้านี่ ได้เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไป ก็ขอให้ ได้ว่ากล่าวตักเตือนได้ อันนี้คือความหมายมัน นี่แหละคำว่าปวารณา คือให้สงฆ์ได้ว่ากล่าวตักเตือนกัน อันใดดีอันใดบ่ดี เว้าให้กันได้ว่าให้กันได้บอกกันได้ที่บ่ได้เป็นสิ่งของค่าอยู่ในจิตใจ อันนี้คือความหมาย คำว่าออกพรรษา คำว่าปวารณา มันแปลว่าจังซั่น มีความหมายว่าจั่งซั้นน่ะ ออกพรรษาก็มื้ออื่นเช้า มันแจ้งแล้วก็แปลว่าหมดการพรรษาแหละ นี่นะเฮาอธิษฐานคำว่าไตรมาสสามเดือน ก็ครบ จำนวน ที่เฮาอธิษฐานเข้าพรรษามา เป็นเวลาสามเดือน เต็มอันนี้เอิ้นว่าพรรษาเข้าพรรษา ก็บ่มีหยังดอกเข้าพรรษาออกพรรษาก็ได้ท่อเก่าอยู่ กิเลสมีส่ำใดก็มีส่ำเก่าอยู่ ใจเครียดขมก็มีคือเก่า ใจมีความโลภก็มีคือเก่า กิเลสบ่ได้ออกจากใจเฮานำมีแต่หลายขึ้น นี่แหละมันเป็นธรรมชาติ คือกันกับไอ้ ความสกปรกนั่นล่ะ เขม่า น้ำแจกันทองเหลืองเฮาน่ะเห็นบ่เฮาเคยสังเกตอยู่บ่ เฮาเอามาทีแรกก็เงาๆตั้งไว้ดีๆก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังมันเด้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังมัน แต่ว่ามันถืกอากาศถืกความชื้น ถืกชื้นถืกเข้มไปแน่มันก็ค่อยหม่นค่อยหมองค่อยเศร้าไป จริงๆน่ะขี้ฝุ่นนั่นล่ะ มาเกาะ มาเกาะอยู่แจกันเฮา มันก็เฮ็ดให้แจกันเศร้าหมองเอาไปเอามาดำปีปี ดำจนบ่รู้จักว่ามันเคยเงาพู้นแหล้ว นี่ล่ะ จิตใจเฮาคือกัน กิเลสภายในจิตใจของเฮาก็คือกันล่ะ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้ มันก็ค่อยเกาะมามื้อเล็กมื้อน้อยคือความโลภจั่งซี้ล่ะ ความโลภก็คือกันความโกรธความหลงคือกันหมด ค่อยเกาะมามื้อละเล็กมื้อละน้อย เอาไปเอามาเป็นอันเดียวกันเลยคือกันกับแจกัน กับความขุ่นมัวมันนั่นล่ะเป็นอันเดียวกันอยู่นำกัน จักอันใดเป็นอันใด นี่ เป็นจั่งซั้นล่ะจิตใจเฮาก็เป็นคือกัน ลักษณะนั้นล่ะ ใจเฮาจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่นว่า เอ่อครูบาอาจารย์เพิ่นว่าร้อนร้อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้ว บ่มีแข่วกัดกินคนว่าซั่น ร้อนกว่าไฟ ใจนี่ล่ะร้อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้วอีก แก้วที่เฮาเห็นเนี่ยงามๆใจเฮามันใสกว่านั้นอีก มันบ่มีแข่ว มันกัดกินคนได้ นี่แหละ สิ่งต่างๆนี่แหละใจของเฮาเนี่ยทำลายเฮา กัดกิน คุณงามความดีของเฮาหมดแอดแลด บ่เหลือล่ะคันผู้ใดบ่ได้ยินได้ฟังธรรมะ บ่ได้เอาธรรมะ เข้ามาเป็นเครื่องปฏิบัติขัดเกลาจิตใจแล้วก็ ถือใจของเจ้าของนี่ล่ะกัดก่อน ทำลาย เฮ็ดให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ถึงกับตายฆ่าเจ้าของตายได้นี่แหละเป็นจั่งซั้นล่ะ มันร้อนแรงจิตใจของเฮาเนี่ย ร้อนที่สุด ก็แม่นใจนี่ล่ะ หาลางเทื่อเฮาอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไวๆเขาเอาไฟต้มอยู่ปานใดมันก็ยังบ่ทันใจอยู่ใจเฮามันร้อนกว่านั้น อยากได้เดี๋ยวนี้จั่งซี้ล่ะว่าใจมันร้อนคักกว่าไฟ เนี่ยความผ่องใส สะอาดของจิตใจว่ามันใสกว่าแก้วอีกว่าซั่นแก้วเขาเจียระไนน่ะ ใจของเฮาเนี่ยคันฝึกฝนอบรมดีแล้วมันแววมันวาวยิ่งกว่าแก้วเจียระไนอีก เป็นจั่งซั้นเด้ เนี่ยคันเฮาบ่ฝึกบ่หัดเฮาก็บ่รู้จักว่าใจใสๆนี่เป็นจั่งใด นี่แหละ เมื่อเฮาบ่ฝึกฝนอบรมจิตใจของเฮาเฮาก็ได้ประสบความทุกข์คือจั่งเฮาเป็นอยู่ซุมื้อนี่ล่ะมีแต่ความทุกข์เด้ จิตใจของคนเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว็นสิหาอยู่อย่างสงบสันตินี่บ่มีดอก มีแต่ความทุกข์บีบบังคับอยู่เมื่อเพราะฉะนั้นแล้ว มื้อนี้ออกพรรษา สิ่งบ่ดีบ่งามก็ให้มันออกไปจากจิตจากใจเฮานำให้มันหมดไป มื้อนี้พากันปล่อยโคมไฟ โคมลอยไปให้ใจของบ่ดีบ่งามก็ให้มันไปนำโคมไฟหั่นล่ะปล่อยไปปล่อยมันไปอย่าไปเสียดาย ความบ่ดีบ่งามทั้งหลายทั้งปวง ปล่อยมันไปนำโคมลอยไปนำลม ให้มันหมดไปสิ้นไป อย่าไปเสียดาย ขังไว้ในใจเจ้าของ คันเราขังไว้ในนี่มันก็ทำลายอยู่นี่ล่ะเอาไปทำลายหม้องอื่นล่ะ เฮาคิดว่ามันความบ่พอใจหรือความโกรธจั่งซี้ล่ะ เฮาคิดว่ามันเป็นเครื่องทำลายผู้อื่น เฮาเครียดให้ผู้อื่นสูนให้ผู้อื่นแล้วก็เฮาก็ด่าผู้อื่น แล้วเฮาก็ฆ่าก็ตีผู้อื่น เฮาคิดว่ามันเขาสิได้เป็นทุกข์ฝ่ายเดียวบ่แม่น อืม มันทำลายเฮาก่อนน่ะ ความโกรธความบ่พอใจ เพิ่นว่าคือกันกับระเบิดนี่ล่ะ เฮารู้จักระเบิดบ่ ระเบิดนี่เฮา เฮาเห็นเขายิงกันอยู่พุ่นอิสราเอลเห็นบ่ เขาดึกระเบิดใส่กันตึ้ม ตึกล้านบ้านสองคนนี่ตายเดียระดาษอยู่ เออ เขาฆ่ากันตาย คนตายเต็มอยู่ นี่แหละ จริงๆแล้ว ระเบิดน่ะ ก่อนที่มันสิเฮ็ดให้คนตาย ก่อนที่มันสิเฮ็ดให้ตึกถล่มทลายไป มันก็ทำลายตัวของมันเอง ด้วยอำนาจแรงดันของมันน่ะ เรื่องไปทำลายตึกล้านบ้านช่อง ให้ถล่มทลายไป อันนี้ก็คือกัน ความโกรธความบ่พอใจทำลายใจเฮาก่อน เฮ็ดให้ใจเฮาทนบ่ได้ ระเบิดออกมาเป็นเสียง ระเบิดออกมาเป็นเสียงเว้า ระเบิดออกมาเป็นการกระทำต่างๆนานา นี่แหละ คือมันทำลายในใจเฮา มาทำลายกายเฮา แล้วมันจะไปทำลายผู้อื่นภายนอก นี่เห็นบ่ อ่า นี่แหละจิตใจ เป็นจั่งซั้นล่ะ มันทำลายคนทั้งหลายทั้งปวง เพิ่นจั่งว่า ร้อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้ว บ่มีแข่วกัดกินคน ว่าซั่น แม่นหยัง ว่าซั่นเพิ่นว่า เออ ก็ใจนี่แหละ ใจเฮานี่แหละ มันทำลายเฮา มันกัดกร่อนจิตใจของเฮาให้เป็นทุกข์เดือดร้อน จนทนบ่ไหวจึงไปทำลายสิ่งอื่น จึงทำลายผู้อื่น นี่คือความหมายของธรรมะที่เพิ่นเว้า นี่แหละให้ฝึกเอาหัดเอา ออกพรรษาก็ออกแต่วันคืนปีเดือนซื่อๆดอก อืม เฮาก็อย่าออก อืม จิตใจเฮาอย่าเอาออกไป อย่าให้มันไปเที่ยวทางนอก ให้มันเที่ยวอยู่ภายใน ภายในใจของเฮานี่ ภายในกายของเฮานี่ เฮาอย่าเอาใจของเฮาส่งไปหาผู้นั้น ส่งไปหาผู้นี้ ส่งไปหาหม้องหั้นหม้องนี้ คันใจเฮาส่งมันดิ้นมันรนอยู่จั่งซั้นหาความสุขบ่ได้ เออ เนี่ยจิตใจเฮามันดีดมันดิ้น เพราะฉะนั้นให้มันสงบอยู่ในใจเฮานี่ล่ะ อันนี้หม้องนี้มันหม้องความสุข อ่า นี่แหละออกพรรษาแล้วก็ให้มันออกแต่วันคืนปีเดือนไป อ่า ส่วนสติให้อยู่กับใจ ให้เข้าอยู่กับใจ ให้ประคับประคองรักษาใจเอาไว้ให้ดี นี่เป็นสำคัญ เอามื้อนี้เว้าส่ำนี้ล่ะเนาะ มันดึกละ สามทุ่มกว่าแล้ว ได้เริ่มทำพิธีเฮา สืบต่อไป